ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก วันนั้นเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศต้องหลั่งน้ำตา ณ โรงงานผลิตตุ๊กตาเคเดอร์ที่พุทธมณฑลสาย สี่ ในขณะที่คนงานนับพันชีวิตกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่นั้น ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งรุนแรงขึ้น ด้วยความที่โรงงานเต็มไปด้วยผ้า นุ่น และพลาสติก ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ไฟจึงลุกลามไปอย่างรวดเร็วราวกับนรกแตก อาคารโรงงานสูงสี่ชั้น ถล่มลงมาภายในเวลาไม่กี่นาที คร่าชีวิตคนงานซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ศพ และบาดเจ็บอีกเกือบ สี่ร้อย คน มันคือโศกนาฏกรรมที่น่าหดหู่และสะเทือนขวัญที่สุด สาวโรงงานกับที่พึ่งสุดท้าย ในนาทีชีวิตนั้น มีสาวโรงงานคนหนึ่ง อาจารย์คงขอเรียกว่าคุณเอ คุณเอติดอยู่ที่ชั้นสามหรือชั้นสี่ของอาคาร รอบตัวเธอมีแต่ควันไฟดำทะมึนและความร้อนระอุ ทางหนีไฟถูกปิดตาย เพื่อนร่วมงานต่างกรีดร้องวิ่งหนีตายกันอลหม่าน บางคนทนความร้อนไม่ไหว ตัดสินใจกระโดดลงมาจากหน้าต่าง ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา คุณเอในเวลานั้น สิ้นหวังแล้วครับ เธอคิดว่าคงต้องตายแน่ๆ แต่ในวินาทีวิกฤต เธอนึกขึ้นได้ว่า ในกระเป๋าเสื้อทำงานของเธอนั้น มีของดีอยู่สิ่งหนึ่ง มันไม่ใช่พระเครื่องราคาแพง ไม่ใช่ตะกรุดทองคำ แต่มันคือธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท แบงค์ร้อยสีแดงในสมัยนั้น ที่เธอเคยไปทำบุญที่วัดบ้านไร่ และหลวงพ่อคูณ ท่านได้เมตตากันเถียก และจารอักขระยันต์ให้เพื่อเป็นเงินขวัญถุง คุณเอกำแบงค์ร้อยใบนั้นไว้แน่น ยกมือพนมขึ้นเหนือหัว ท่ามกลางความร้อนที่กำลังจะเผาไหม้ผิวหนัง หลวงพ่อคูณช่วยลูกด้วย หลวงพ่ออย่าทิ้งลูก ลูกยังไม่อยากตาย สิ้นคำอธิษฐาน เธอมองเห็นช่องหน้าต่างบานหนึ่ง เธอกลั้นใจ กำแบงค์ร้อยไว้แน่น แล้วตัดสินใจกระโดดพุ่งตัวออกมาจากกองเพลิงนั้นลงสู่พื้นเบื้องล่าง ปาฏิหาริย์กลางกองเถ้าถ่าน ร่างของคุณเอตกลงมากระแทกพื้นอย่างจัง เธอสลบไสลไม่ได้สติไปทันที เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอพบว่าตนเองรอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ แม้จะมีกระดูกหักและแผลไฟไหม้บางตามร่างกายบ้าง แต่เธอก็รอดในขณะที่เพื่อนร่วมงานหลายคนที่อยู่จุดเดียวกันไม่มีใครรอดเลย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคน ทั้งหมอ พยาบาล และตัวเธอเองต้องตะลึงงันก็คือ สภาพของเสื้อผ้าและกระเป๋าเสื้อของเธอครับ เสื้อทำงานของเธอมีรอยไหม้เกรียมเป็นหย่อมๆจากความร้อน กระเป๋าตังค์ที่พกติดตัวก็ละลายเสียหาย แต่เมื่อเธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อหยิบเอาแบงค์ร้อยขวัญถุงใบนั้นออกมา ท่านผู้ฟังครับ ธนบัตรใบนั้นยังคงมีสภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยไหม้ ไม่มีรอยเกรียม แม้แต่ขอบมุมกระดาษก็ยังคมกริบ รอยจานยันของหลวงพ่อคูณยังชัดเจน ราวกับว่าไฟไม่สามารถทำอะไรกระดาษแผ่นบางแผ่นนี้ได้เลย บทสรุป วาจาสิทธิ์อย่าประมาท ข่าวปาฏิหาริย์นี้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อคูณที่โด่งดังอยู่แล้ว ยิ่งดังกระหึ่มไปทั่วฟ้าเมืองไทย ผู้คนแห่แหนกันไปที่วัดบ้านไร่ เพื่อขอให้ท่านเหยียบโฉนด เหยียบแบงค์เพื่อความสิริมงคล แต่ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อคูณท่านมักจะสอนลูกศิษย์อยู่เสมอ ด้วยภาษาโคราชบ้านเองว่า พวกมึงอย่าประมาท พระดีแค่ไหน ถ้าพวกมึงประมาทก็ช่วยอะไรไม่ได้ ขับรถก็อย่าซิ่ง ใช้ชีวิตก็อย่าขาดสติ ถ้ามึงมีสติพระก็จะคุ้มครอง กรณีของคุณเอ นอกจากปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อแล้ว ก็คือสติในเฮือกสุดท้ายที่ทำให้เธอนึกถึงพระ นึกถึงความดี จนเกิดพลังใจที่จะเอาตัวรอดออกมาได้ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของปาฏิหาริย์แบงค์ร้อยรอดไฟที่เป็นเครื่องยืนยันว่า บารมีของพระอริยสงฆ์นั้น สามารถคุ้มครองลูกศิษย์ได้จริง แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับวิกฤตที่ร้ายแรงที่สุด สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ